ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอ่าพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศตลาดโคกระบือนะครับ ตลาดขายงัวขายควายอยู่ บ้านคำบง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้อ่าตรงกับวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับช่วงเช้าๆเมื่อคืนมีฝนตกครับ บรรยากาศอ่ากำลังสิคึกคักครับ เกษตรกรกำลังเอางัวเอากล้วยเขามาครับช่วงนี้ อ่างัวกล้วยก็กำลังหลายครับ มื้อนี้ อากาศครึมๆครับช่วงเช้าคือฝนสิตกครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งราคางัวราคากล้วยน้ำกันนะครับ ครับมื้อนี้ผู้ใดมักน้อยๆครับราคาเบาๆอ่ากล้วยน้อยครับเดี๋ยวมาถามอ้ายไส้เราก่อนว่า ค่าเพิ่นหลายปานใดครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับผม
ครับผมอ้ายไส้ว่าหลายปานใดนอตัวนี้
ผมไม่ได้เศร้าหาครับ
เศร้าหาครับป้าดอ่าคุ้ยเป็นตะเลี่ยงนะครับนี่ครับเบิ้งนะครับขึ้นหน้าทางดังคมแถนอ โอ้เขาก็เปิดดีเนาะครับเนาะมีตำหนิมีหยังบ่ให้
ว่าครับมีตำหนิยังครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
ยังครับ
โอ้เศร้าหานี่ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่ไอ้
ว่าได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะไอ้ไส้มาได้ไสเนาะ
บ้านหินลาดครับ
บ้านหินลาดบ้างตัวเฮานี่เนาะ
แม่นครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรในไอ้หามีคนสนใจ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆน้ำกันนะครับโอ้พี่น้องเกษตรกร
ครับผม
อ่าผู้อยากได้อ่างัวควายนะครับควาย ราคา สองหมื่นห้าครับนี่ครับอ่าต่อรองได้นะครับอ่า มีบริการ รถรับส่งบ่นี่ไอ้
ครับส่งฮอดหม่องครับ
ส่งหอดหมองอยู่อ่ามีฟรีจักกิโลครับผม
ไรครับ
มีฟรีร้อยกิโลนะครับโอ้ไอ้ไส้เรามีฟรีพร้อมนะครับร้อยกิโลแรกนะครับอ่าไกลร้อยกิโลก็อ่าคิดราคาให้ อันนิดๆน้อยๆก็ลดกันได้อยู่เนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องอ่ากล้วยน้อยตัวนี้นะครับอ่าราคา สองหมื่นห้าครับต่อรองได้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งฝากพี่ฝากน้อง สำหรับเกษตรกรท่านใดที่อ่ามองหาอ่ากล้วยน้อยนะครับราคาบ่แห้งนะครับสามารถต่อรองได้อยู่ครับผม ครับผม ไอ้ไส้ขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ ครับอ่ากล้วยเป็นตะเลียงอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ เดี๋ยวถามไอ้ไส้แล้วก่อนครับไอ้ไส้ครับนี่ราคาเท่าไหร่นอนี่แม่นี่ครับ
ราคาตัวนี้ว่าไว้อยู่สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันอ๋อมาเบิ่งน้ำกันครับราคาสี่หมื่นเจ็ดพัน
ท้องครับทับโตไว้แล้วสองเดือนครับ
โอ้โอ้ทองแล้วพันสองเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ผมผม
โอ้ครับ
ว่าทับเพิ่นเป็นลูกของเงินอุทัย
โอ้มีใบมีหลอดหน่อยเนาะ
มันทับโตครับ
โอ้ทับโต
เพชรอลังการพอมันชื่อว่าเพชรอลังการเป็นลูกเงินอุทัยครับ
โอ้ พอ พอเพิ่นเป็นเพชรพลังการ
ครับชื่อว่าเพชรอลังการ
เพชรอลังการโอ้ทับโตครับ
ผมทับตัวครับ สองพันห้า
สองพันหาครับคาทับครับตาคือแต้มแจ่มคือจำดีแท้พ่อ
ครับผม
โอ้
วาสนาวาสนาให้คนเบิ่ง
ซื้อเพิ่นวาสนาว่าสั่นครับโอ้เป็นตะเลี่ยงครับแต่ว่าส่งอยากตื่นกล้องจักหน่อย
ครับผม
โอ้ ต่อรองได้บ่ครับคุณพ่อ
ต่อรองได้คือเขาครับผม
ต่อต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ร้อยกิโลกับส่งให้ฟรีแหละครับ
โอ้ขันร้อยกิโลก็ส่งฟรีอยู่เนาะครับเนาะ
ผมแม่นครับ
มีตำหนิมีติงมีหยังบ่ครับนมครับ
ครับประกันตำหนิทุกอย่างครับประกันทอง
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
นี้ครับผม
ขาถกขาถอนหางโด่งหางดอกว่ามีเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
โอ้ครับวันนี้เดี๋ยวหามีคนสนใจอยากให้ฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับเบอร์ใดครับครับศูนย์หกหนึ่งครับ
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ห้าเก้าแปดครับ
สี่ห้าเก้าแปดครับไอ้ไส้เพิ่นมาแต่ใส่เนาะเนาะนี่เนาะ
อยู่ขอนแก่นเนี่ยครับ
อยู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะอ่า
คือเชิดครับผม
เอาห้อยเชิดนะครับเด้อฝากพี่น้องเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงควายอ่าแม่ม่านเนาะครับนี่
แม่ม่านครับ
โอ้ยแม่ม่านราคาเท่าไหร่ก็ไอ้ย้ำอีกจังหน่อย
ราคาเปิดไว้อยู่สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
สามารถต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
สามารถต่อรองได้คุยกันได้ครับผม
เอาพอใจจืดใจดำขันผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาไอ้ไส้เล่านี่ครับผมเอาอยู่บ่ไก่บ่ไก่เฮ้าลอยโลส่งฟรีนะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับนี่ของไอ้ไส้แล้วอีกอ่าคู่หนึ่งครับแม่ลูกมันบ่ครับนี่
แม่นครับ
ลูกมันนี่เป็นเป็นสายใดหนอคือเป็นตาฮักแท้
เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญนะครับ
โอ้ลูกเก่าเจริญครับนี่ครับ โอ้ราคาเพิ่นหลายปานใดนี่ครับไอ้
ผมเปิดไว้เจ็ดเจ็ดสิบครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบนะครับมาเบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นนี่ความสูงหลายปานใดไอ้
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับโอ้เขานอคาดีแท้นอ ครับเบิ่งไทยเบิ่งนมน้ำกันครับนี่ครับ มีตำหนิมีหยังบ่ไอ้
ว่าครับ
บ่มีนะครับตาแต้มแจ่มแจ่มจ้ำนะครับ เขานอคาครับ โอ้งามแต่ละเออบักเผาใหญ่ครับนี่ครับความสูงร้อยสามสิบห้าเนาะไอ้เนาะ
ครับ
โอ้ลูกเป็นลูกของเก่าเจริญส่วนแม่นี่เป็นสายใดครับ
ได้พื้นบ้านเขา
สายพื้นบ้านเนาะครับเนาะแม่บ่มีก่อมีเรานะครับแต่ว่าให้ลูกงามครับนี่ครับ เป็นลูกของสายเก่าเจริญเอ่อ หัวโมดีครับลูกเพิ่นน่ะ กันห้า เกษตรกรเฮาเพิ่นมักนะครับมักลูกเพิ่นเนี่ย
ครับ
ได้แยกบ่ไอ้
แต่แยกอยู่ครับ
แยกอยู่เนาะครับเนาะเอาแยกราคาก็จังมาคุยกันเอาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้อีกเนี่ยย้ำอีกเนี่ยครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
ครับผม
อ้ายไส้เราย้ำอีกนะครับจากหินลาดบ้างตอนะครับอยู่บ่ไก่บ่ไก่ร้อยกิโลแรกส่งฟรีนะครับนี่ครับกล้วยบ่มีตำหนิครับ เอาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ ผู้เจ้าของกล้วยกันนี่แหละครับอ้ายไส้เล่านะครับเอามามือนี่สามตัว นะครับ ถ้าลูก บักเก่าเจริญนี่คือเป็นตะเอาแทนอ ขวนซองทางนะครับ อยู่หนามีพร้อม โอ้แข้งขาดีครับเล็บสักดี อืมกกหางใหญ่ดีครับนี่ครับ แม่กับสูงบ่หลายครับร้อยสามหาแต่ว่าให้ลูก งามครับ สำหรับเก่าเจริญดอนตัวนี้ครับ อืมถ่ายงามๆครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โอ้ถ่ายใหญ่ๆครับเดี๋ยวมาถามอีพอเราเบิ่งเนาะขามันหลายปันใดครับ อ่าคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ควายตัวนี้คืองามเลยพ่อ สูงร้อยสามสิบเนาะไอ้โอ้งามงามเขาก็งามครับ
ปีสามเดือน
กล้วยปีสามเดือนเป็นสายใดนี่ไอ้
ไป ลูกเงินอุทัย
ลูกเงินอุทัยเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอด
บ่มีใบมีหลอดแต่ว่าเกษตรกรพิจารณานำกันนี่ครับโอ้ หางเพิ่นลำลามครับ สายเงินอุทัยครับนี่ครับเชื่องเชื่อง โอ้ยืน
ห้าเดือน
กล้วย สิบสี่สิบห้าเดือนครับไอ้ไส้เล่าการันตีครับนี่ครับผมบ่มีใบมีหลอดแต่ว่าเพิ่นคือยังยืนงามเท่าละไอ้
ครับผม
โอ
แม่สูงร้อยห้าสิบครับ
้ แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบอันนี้เอาออกจากแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ปาด
แม่มันครับบ่ติดไปนะมันทับติดยากเลยเอาไปขาย
ไอ้ไส้ค่ามันหลายบันไดบัดนี้ราคามัน
สองหมื่นสองครับ
ห้วย มาขายถือแค่สองหมื่นสองครับ โอ้เบิ่งหน้าเขาน้ำกันดูไอ้หันหน้ามันมาเบิ่งกล้องจักบาทดู หันหน้ามันมาเบิ่งกล้องดูไอ้มันโอ
ตาแต้มแก้ม
้ อ้าว ครบเนาะครับเนาะอัตลักษณ์
เขากว้างดี
เขานี่บักกว้างบักเปิดครับนี่ครับโอ้สูงร้อยสามสิบอัพครับนี่ ยืนงามครับ ขากระกว้างเอิกบักเผาก็ใหญ่ ครบหมดสุยางครับหน้าเขาโอ้เพิ่นเชือดใส่กล้องงามตัวละครับ อืมกล้วยยืนงามครับสำหรับเกษตรกรท่านใด อ่าสนใจนะครับ อยากจะเอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกนะครับ เอาถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถ โทรสอบถามได้เบอร์ใดไอ้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ดสี่สี่
หนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับ
ห้อยมงคลชัยครับ
ห้อยมงคลชัยมาได้ใส่ไอ้นี่
ขอนแก่นครับ
มาแต่ขอนแก่นครับมาบ่ไก่บ่ไก่ร้อยโลเฮาเป็นยังไงไอ้
ร้อยโลส่งฟรีครับ
ร้อยโลส่งฟรีบ่ทกบ่ถอนบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
รับประกันครับ
รับประกันนะครับสำหรับ รับประกันตำหนิทุกอย่างอ้ายไส้เนาะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนานะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้อยากได้อ่าสายอุทัยนะครับ ตัวนี้พิจารณานำกันนะครับหรืออยากโทรมาถามอ้ายไส้เราสามารถโทรได้เนาะครับเนาะตลอดยี่สิบสี่เนาะไอ้เนาะ
ครับโทรได้ตลอด
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่นะครับเอา เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาครับ ครับขอบคุณหลายๆไอ้ครับผม โอ้ราคามันหลายปานใดล่ะพ่อ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าทับบักใดก็พ่อ
ท้องสุก
พ่อโอ้ท้องสุกมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดมาเบิ่งไกลๆน้ำกันครับมื้อนี้อีพ่อเอามาจากตัว
สองตัว
เอามาสองตัวเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับทับพอท้องสุกนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ อ๋อ มันผ่านรอบไปนี่พ่อ
เอ้าบ่ได้ใบใบเรื่องใบก็ยังว่าใบอยู่
เออ
บ้าน
ใบอยู่บ้านเนาะพ่อมันผ่านรอบไป
ที่ผ่านนั่นแหละครับ
อืมครับผ่านรอบหนึ่งเนาะครับเนาะทับพอท้องสุกนะครับ เอามาสองตัวเนาะพ่อเนาะมาเบิ่งหน้าใกล้ๆน้ำกันครับ โอ้หน้าก็งามครับนี่ครับยืนเจือดดีเอิกบักเผาก็ใหญ่ โอ้ราคา ตั้งไว้นี่เจ็ดหมื่นเท่าใดก็พอ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะอ่ามีตำหนิมีหยังบ่พ่อ
บ่บ่มีครับ
บ่มีเนาะครับเนาะประกันตำหนินะครับ อ๋อมีรถรับส่งบ่พ่อ
นี่
มีเนาะครับ มี
ย้ายเกินร้อยโล
อย่าเกินร้อยเนาะครับเอาร้อยโลมีรถรับส่งร้อยโลนี่ส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เกินนั่นก็ธรรมดานะครับค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองน้ำกันครับคุณพ่อ โอ้ตัวที่สองนี่เป็น ลูกเป็นเล่าทางไหนเนาะพ่อ อืม
ลูกหลานเพชร
อ๋อเป็นลูกลูกหลานสายเพชรอุดรนี่ครับเอ่อผู้ใดมัก
หน้าขึ้นมา
ผู้ใดมักสายเพชรอุดรนะครับนี่ครับเอาไปพัฒนาต่อความสูงเพิ่นหลายตัวใดนี่พ่อ
ความสูงร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบ บ
สามสิบห้า
อ่าประมาณพุ่นละเนาะพ่อเนาะร้อยสามสิบห้านี่น่าจะปะถึงครับนี่ครับ อ๋อตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดพ่อ
เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
อ่ากล้วยตัวนี้หกหมื่นห้านะครับโอ้ ครับเป็นตะเลี่ยงอีกตัวหนึ่งครับอ่ามาเบิ้งหน้าเบิ้ง
ท้องได้สองสามเดือนแล้วตอนนี้สองเดือน
ตัวนี้ก็ท้องคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับท้องบอก บอกเงินดี
โอ้โอ้ท้องเงินดีพ่อดังครับเนาะ โอ้เอิกบักเผาเพิ่นดูครับ โอ้ อกบักเผากับปัดปอกดีครับเนาะ จะเป็นเกี่ยงจังมันมอน โอ้ตัวงามครับนี่ครับ ราคาอีกจักน้อยเนี่ยพอ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าต่อรองได้ร้อยกิโลแรกส่งฟรีอยู่เนาะพ่อเนาะ
พี่ร้อยกิโล
อ่าบ่มี ตำหนิหยังเนาะพ่อ
ครับผมมี
เออหางดงหางดอกบ่มีครับเนาะเออ
เยี่ยมแต่น้อย
โอ้คุณพ่อเราเลี้ยงตะน้อยนะครับเนาะ อ่า
กับแปดแสนเลยเนาะ
อืมเอาที่พอ เดี๋ยวห้าเกษตรกรที่เบื้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี นะครับหรือผู้ที่อยากจะเลี้ยงควายนะครับอีพอมี เบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
ครับเบอร์ใดครับพ่อ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าครับ
เจ็ดศูนย์สองสี่
เจ็ดศูนย์สองสี่นะครับเอาฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าผู้เบื้องช่องความ
อยู่โน่นสัง
อยู่โนนสังเนาะพ่อเนาะเอาโอ้
บ้านพ่อโน่นสัง
บ้านข้อโนนสัง
ครับผม
อ้าวเห็นกล้วยงามบ้านข้อโนนสังแล้วบ้านนี้
มันมีตลาดนัดอยู่
โอ้ครับ
ทุกมื้อวันเสาร์
กล้วยงามครับบ้านข้อโนนสังครับโอ้ครับเอามือนี้มาได้เห็นตัวจริงบ้านข้อแล้วครับมือนี้เอาฝากพี่น้องเกษตรกร อ่าหลายท่านนะครับ
กันว่าพอเดินคนที่หูวัด
พอหยังก็ครับ
พอเดิน
พอเดิน
ห้อยเดิน
ห้อยเดินเนาะครับเนาะเอาห้อยเดินโน่นสังเอาอีพอเราขามผู้ขาดมาเอาฝากพี่ฝากน้องผู้เบิ้งช่องแน่เด้ออ่าสามารถอุดหนุนคุณพ่อเราได้อยาก โทรสอบถามก็ได้นะครับสองแม่นี่ติดท้องหมดนะครับมีใบมีหลอดนะครับไอตัวหนึ่งเงินดีไอตัวสองทับหยังก็พอไว้
ครับท้องสุก
ท้องสุกแม่พอมีแต่ระดับแถวหนาครับเอาฝากไว้ครับ พี่น้องเกษตรกร แม่สาวนางน้อยผสมมาได้จักเดือนแล้วไอ้นี่ครับ
สี่เดือนกว่าครับ
ได้สี่เดือนกว่ามีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดมีคลิปตรวจ
มีคลิปตรวจท้องเพิ่นพ่อใดล่ะครับ
พอ เค เอฟ สามหนึ่ง
บัก เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ยครับกำลังดังในตลาดเฮานี่แหละครับนี่แม่ออกโบดนะครับ เบิ้งไทยเบิ้ง หน้าเบิ้งตาน้ำกันครับสำหรับท่านใดที่อ่ากำลังมองหางัวเป็นตะเลี่ยงครับตัวนี้ครับ อืมความสูงนี่สี่ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับนี่ครับ หน้า ทางดังคมดีครับต่างข้อใหญ่ดี ยืนงาม มีทกมีถอนมีตำหนิยังบ่หลาย
มีครับ
บ่มีเนาะรับประกันรับประกันน้อยเนาะเดี๋ยวอยากให้อ้ายไส้เราฝากเบอร์โทรไว้แน่สำหรับผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงงามๆครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
แปดสามเก้าเก้าครับ
แปดสามเก้าเก้านะครับอ้ายไส้บ้านใดเนาะ
ธีรพงษ์ฟาร์มบ้านข้อครับ
อ่า บ้านข้อเอาบ้านข้อทั้ง
ท่านน้อย
บ้าน
ข้อวังต่อ
บ้านข้อว่างตัวเฮานี่ครับบ่ไก่บ่ไก่เฮาครับ เอาท่านใดสนใจมักตั้งตั้งเบิดเบิดอ่าเครื่องแดงแดงดำดำมีหมดครับนี่ครับมาเบิ้งเครื่องน้ำกันอีกครับ เบิ้งเครื่อง โอ้หางลามเครื่องดำดีครับ ถ่ายใหญ่ๆครับ เอา ผู้ใดมักน้อยๆครับเดี๋ยวอ้ายทายผมทายลงช่องให้เด้อครับเด้อ ครับผู้ใดมักผู้น้อยนะครับนี่ครับแต่ว่าแม่มีตัวหนึ่งนะครับอ้ายไส้ผู้ใดมักแดงๆน้อยๆราคาเบาๆครับเดี๋ยวมาสอบถามน้ำกันอ้ายสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผมอ้ายไส้มาได้ใส่นอนี่
น้ำพ่องเลยครับ
มาแต่น้ำพองไก่บ่ไก่อยู่ใกล้ๆเฮานี่ละจากคำบงบ่ถึงสามสิบโลดอกครับนี่อ่าโลสิบโลได้ครับ ราคาหลายปานใดนี่น้อยๆตัวแรกนี่ครับ
ตัวเทิร์ฟเลยครับ
ครับ
แปดห้าร้อยครับ
สิบแปดนี่คือห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้อยู่เนาะครับ
ต่อรอง
ต่อรองได้เอาบักเทือกน้อยนี่ครับสิบแปด เราก็อีกลางบ่นี่
ครับ
อีกลางเท่าไหร่นี่ครับผม
เจ็ดห้าร้อยครับ
อันนี้สิบเจ็ดห้าร้อยครับนี่ครับสำหรับ โค้งแดงไปติดโบดจักหน่อยบ่ครับนี่โอ้มีโบดน้ำจักหน่อยครับนี่ครับ ส่วนตัวสุดท้ายแล้วครับบักเทือกน้อยเฮา อ๋อนี่สิบเจ็ดครับนี่ครับ ราคานี่สามตัวแต่สามตัวนี่ห้าเพิ่นมักนี่ ลดได้บ่นอถึงสามนี่นอครับ
ได้สุดตัวครับ
ลดได้สู้ตัวนะครับบวกลบเอาเด้อครับเด้อ บ่เกินร้อยกิโลแรกส่งฟรีนะครับ เอาทกถอนบ่มีไม่แม่เนาะครับเนาะ บ่มีนะครับเอาประกันให้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวให้อ้ายไส้เราฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยครับเบอร์ใดอ้าย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
สามสี่ศูนย์ครับ
สามสี่ศูนย์ครับ
แปดศูนย์ศูนย์สี่ครับ
แปดศูนย์ศูนย์สี่นะครับ
ครับ
อ้ายไส้เราบ่อยู่ไกลดอกครับอยู่น้ำพองเฮานี่ละ
ครับ
สำหรับท่านใดที่เบิ่งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยู่อยากได้นะครับอยู่ใกล้ๆสามารถโทรได้ตลอดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆครับสวัสดีครับอ่าคุ้ยน้อยสายบ้านๆครับนี่ครับเอาผู้ใดอยากได้ไปจับสัตว์นะครับโอ้บักเถิกน้อยนะครับ ค่ามันหลายบันไดนี่อ้าย
หมื่นเอ็ดครับ
ห้วยราคากับพ่อฟังตัวนี้หมื่นเอ็ดไหม
บ่แพงครับ
โอ้ กันห้าผู้ใดอยากได้เครื่องตัดหญ้าไหมครับนี่ครับรุ่นนี้
โอ้ยเรียกยาดี
เล่มหญ้าดีเป็นตะไนครับโอ้ยน้อยๆนี่ครับเอาราคาเอาฝากเบอร์ไว้ในไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
หนึ่งแปดเก้าสองครับ
หนึ่งแปดเก้าสองครับนี่ครับเอาผู้ใดอยากได้นะครับบักเทิกน้อยนะครับไปเลี้ยงเป็นหมูยุทงยุทานี่
ครับผม
โอ้บ่เหงาครับนี่ครับถ้าผู้ใดขี่เหงานี่ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ
เอาไว้คุ้มสูงกัน
เอาคุ้มฝูงไปจับสัตว์เนาะไอ้เนาะ
ครับ
โอ้เอาฝากไว้อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับบักเทิกน้อยเขากับเปิดเปิดซะตาแต้มแก้มจ้ำอ้อ
ตัวครับ
เพิ่นป๋าแม่มาแต่โดนเนาะอ่าโค้งอยากจอยจักหน่อยแต่ว่ากับเป็นตะเลี่ยงครับนี่ครับ ราคานี่บ่แพงครับ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำครับ ครับตัวใดอีกไอ้บ้านี่ของเฮา
ครับกับแม่จ้อยนี่สองตัวนี้ครับ
เอาอีแม่โค้งเฮานี่ครับนี่โอ้เป็นตะเลี่ยงอยู่นี่ครับ
เนี่ย
ตัวดำๆเนี่ย อืม ราคาอีดำนี่ว่าหลายปานใดเนี่ย
อีดำนี่สิบหกห้าร้อยครับ
อ้าวราคากับพ่อฟังครับสิบหกห้าร้อยครับนี่ครับ
ครับผม
โอ้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องเฮาครับ เบิ่งเอาผู้ใดมักดำๆอยากได้ไปเลี้ยงส่วนอีกระทิงน้อยนี่เด้อครับ
นี่กระทิ่งไว้สิบสี่ห้าร้อยครับ
อ่าสิบสี่ห้าร้อยโอ้มันสูงซ้ำกันหมดครับ
ต่อได้ทุกตัวครับ
เอาต่อได้ทุกตัวร้อยกิโลแรกส่งฟรีอยู่น้อยเนาะ อ่าทุกตอนมีบ่ไอ้ตำดอกตำนี้
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเอาไอ้
ประกันตำนี้
ไอ้ไส้มาแต่ไส
มาตั้งแต่ไอ้บ้านสำนานขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
บ้านสำล้านขอนแก่นเนาะครับเนาะเอาฝากไอ้ไส้เล่ามือนี้อ่าเล่าเอางัวมาสองตัวอีแดงกับดำแล้วครับข้วยน้อยตัวหนึ่งนะครับเอาฝากเกษตรกร
ครับ มาสามตัว
มาสามตัวผู้มักอ่าผู้อยากจะเลี้ยงนะครับเอา อ่าประเภทนี้เด้อฝากไว้ครับผมดีครับราคา สองหมื่นเจ็ดพันครับนี่ครับแม่ขาว อ่า ส่วนอีนี่ อ่า สองหมื่น หนึ่งพันนะครับ ราคานี่ครับบ่แห้งครับ อืม ซาโลเล่น้อยครับราคาบ่แห้ง หมื่นห้าพันเดียว หมื่นห้าพันมีห้าร้อยนะครับเอารับประกัน บ่ถกบ่ถอนหน่อยเนาะ เอา บรรยากาศขายงัวขายกล้วยครับนี่ครับเดี๋ยวให้อ้ายไส้แล้วฝากเบอร์โทรไปอีกจักน้อยนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
สี่หกห้าสองครับ
สี่หกห้าสองครับผม ห้อยยังก็ไอ้
บอยครับ
ห้อยบอยเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ ครับเป็นตะเลี่ยงครับนี่ตัวนี้ เอาตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับราคาค่ากันอยู่ครับราคาค่ากันหลายอยู่ปานไหนครับไอ้ราคาก็ยังขาดกันอยู่นิดๆน้อยๆครับเอาต่อรองกันเอาหน่อยเนาะ เปิดไว้หลายปานไหนไอ้ใช่
เอาสี่สิบสอง
ได้สี่สิบสองเนาะครับเนาะ ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะไอ้เนาะ เอาบ่ทกบ่ถอน
ประกันทุกอย่างเลย
ประกันทุกอย่างเนาะไอ้ เบอร์ทงเบอร์โทรเฮามีบ่ครับ
คิดว่ามีอยู่เด้
ครับมีเบอร์ใดไอ้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
สามหกสามหนึ่ง
สามหกสามหนึ่งเนาะครับเนาะเบอร์ไอ้ไส้เล่นบ่บ่แม่นเบอร์ลูกเบอร์เมียเนาะ
คันเบอร์เมียมันหลายเบอร์
โอ้เบอร์เมียหลายเบอร์เอาอันนี้เบอร์ไอ้เล่าเลยนะครับเนาะโทรไปได้ตลอดยี่สิบสี่ อ่าร้อยกิโลแรกเฮามีพิเศษอยู่เนาะ
ร้อยกิโลแรกอาจจะส่งฟรีด้วยก็ได้สี่หมื่นส่วน
เอาเอาฟังเอาเด้อครับเนาะราคาก็ต่อรองกันได้อ่า เอาคุณแม่น้อยส่งฟรีทั่วไทยมือนี้บ่เอางัวมาครับแต่ว่าพกแตะเงินมาเนาะแม่ครับ เอ ที เอ็ม โอ้อีแม่ข่อยมือนี้บ่ได้งัวมาแม่น้อยเอา
บอครับ
อ้ายไส้บักเถิกนี่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์หกสี่ครับ หกสี่ห้า เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งบักเถิกใหญ่น้ำกันครับราคาเรา เราเว้าว่าหลายบันไดเนาะเนาะอ้ายไส้หลายบันไดก็ราคา
อยากได้ที่หมื่นเก้าไหมครับ
อยากได้สี่หมื่นเนาะความอยากเนาะอ้ายเนาะ ปาดบักใหญ่ครับนี่ครับ เอาไปสิเอาไปเฮ็ดจังใดเนาะกันห้าผู้ซื้อนี่เนาะ
เอาไปพอพันได้
บอกพอพันเนาะ มันเป็นสายเล่บ่ฮึ
เรียนเลื่อนร้อยแล้วครับ
เล่เลือดลอยเนาะครับเนาะปาดหน้ามันคือใหญ่ครับแกเนาะ โอ้ผู้ใดอยากได้เขาคุ้มฝูงเนาะครับเนาะ สายเล่ครับนี่ครับปาดหนาใหญ่ครับ น้ำหนักเพิ่นหลายบันไดเนาะนี่ เอาให้พิจารณานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม โอ้ผู้ใดอยากได้เนื้อใส่การใส่งานนี่บ่ผิดหวังครับตัวนี้ บักเล่ใหญ่ครับนี่ครับหรือจะเอาไปคุ้มคอกคุ้มฝะคุ้มหลักนะครับคุ้มฝูงนี่บ่ผิดหวังครับ ตัวใหญ่ตัวหนา โอ้ขอบคุณหลายๆไอ้ หัวสาวดีพอ ราคาเท่าใดก็ครับพ่อ
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้สามสิบเจ็ดห้าร้อยนี่ครับเดี๋ยวมามาเบิ่งน้ำกันครับคือตัวงามแต่ครับพ่อเนาะโอ้หัวหลุนตัวนี้พ่อ โอ้ราคาสามสิบเจ็ดนะครับนี่ครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับนี่ครับ อ่าขึ้นรถแล้วครับตัวนี้กำลังสีอ่าเมียบ้าน โอ้ไปส่งอยู่ไสแล้วพ่อของเฮา น้องว่า ตำบลไส้มุ่นเนาะพ่อเนาะเอามือนี้ได้หัวได้กล้วยแล้วโชคดีเด้อพ่อเด้อครับผมขอบคุณครับ